Journey The Series แก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota สนับสนุนโดย Yamaha Grand Filano ยาสีฟัน Systema Advanced Charcoal โครงการบ้านทอสเพื่อข้าราชการ
พี่ว่าเช้าไปอ่ะ
ทำไม
การใส่บาตรปกติพี่ชอบใส่บาตรนะแต่เช้าไปนิดนึงวันนี้
ทำไม
พี่หิวหาอะไรกินเถอะ
ดีหิวด้วย ได้ นี่
จะพาไปกินอะไร
ถึงแล้วนี่ไง
เดี๋ยว นี่ร้านขนมจีน
ใช่
นี่มายโสธรพามากินขนมจีนทำไมไม่กินแบบอาหารที่เป็นประจำจังหวัดอาหารพื้นถิ่นอะไรอย่างเงี้ยแซ่บๆนะ
อันนี้ก็แซ่บอันนี้ก็คือข้าวปุ้น
ใช่ อันนี้ก็แซ่บ you know
ข้าวปุ้นอะไร
ขนมจีนไง
ข้าวปุ้นคือ
พี่คงไม่รู้จักข้าวปุ้นน้ำงัวสินะ
ข้าวปุ้นน้ำงัวแล้วมันจะอร่อยไหมล่ะ
ต้องลองไปชิม
ก็ได้
เดินตามหนูเดินตามหนูต้องทำอย่างนี้ด้วยนะ
ไม่เป็นไรพี่หิว
ไม่รอเลยอะไข่มุก
ขอบคุณคร
ว้า วั
บ
ชามใหญ่เบ้อเร่อเทอ
หอมฉุย
หอมหึ่งเลยอะ
เดี๋ยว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 มันน่าจุ่มลงไป
ไข่มุก
ค่ะ
บอกว่าอะไรนะเมื่อกี้
ข้าวปุ้นน้ำมัว
ขนมจีนไง
ก็นี่ไง ข้าวปุ้นก็คือขนมจีนเขาเอิ้นว่าข้าวปุ้นข้าวปุ้น
เอิญคือเอิญแปลว่า
เรียก
อ่า
เรียกอ่ะแล้วก็น้ำมัวก็คือเขาทำมาจากเนื้อวัวน้ำซุปกระดูกเนื้อวัวหรืออะไรเงี้ย
พี่ชิมก่อนเลยแล้วกัน
ภาษาอีสานเขาเรียกวัวเป็นงัวงัวงัว ข้าวปุ้นน้ำงัว เป็นไง
อืม เฮ้ยจริงด้วยดีมันรสชาติเหมือนแบบซุปวัวอะไรพวกนี้จริงๆด้วย
ดีปะ
เป็นไงล่ะ
คนอีสานเขาเรียกว่าอะไรนะ
ข้าวปุ้นน้ำงัว
ข้าวปุ้นน้ำงัว พี่ว่ามัน work ตรงที่มันมีแบบหอมเจียวด้วยเนี่ย
ยอดล่ะ
แต่หอมเจียวจะเจียวดียังไงมันก็สู้คนใดที่ได้เจียวไม่ได้หรอก
หึคนไหนที่ได้เจียว
คนใดที่ได้เจียวคนเดียวที่ได้ใจไง
พี่อายพี่อายพี่เก๋เขาเล่นมุกไม่ต้องเขิน
เอาเหรอ
<laughs> ไม่ต้องเขิน จริงจังอะแหละ
อืมเขินแล้วกินผัก
ไม่ได้เขิน
สายสุขภาพก็ได้
หนูไม่ได้เขิน
ก็ได้ไม่เขินก็ไม่เขินแล้วเสียงสูงทำไม
เนี่ยกินผักอะ
อืม
ไม่กล้ากินไม่กล้ากิน
สุขภาพดีนะ ไข่กินดิ
ใจเย็นไม่หัวร้อน ไม่เอาอืมเอาออกมาอีก
ก็กินผักนี้ไม่เป็นอ่ะ
เอาออกมาจากปาก
ก็กินผักนี้ไม่เป็นอ่ะก็บอกให้หนูกินหนูก็กิน
นี่เขาต้องเล่นอย่างนี้ถ้าจะเล่นมุกเนี้ย
อืม เป็นไงรู้สึกไง
เป็นไง
กินให้หมด
ปกติพี่ไม่กินนะ
อืม
พี่ทำให้ดูว่าถ้าจะเล่นต้องเล่นให้ขาด
แบบเป็นไง
หนูทน
คาย
รสชาติ
ไม่ได้
ไม่ได้ คุณผู้ชมกำลังมองอยู่
เก่งอ่ะกินผักได้ตั้งเป็นต้นเลย
หนำง่วนี่จืดไปเลยอะ
ฮะ ยังไงอะคุณนี่มันศาลเจ้าจีนไม่ใช่หรอ
นี่เขาเขียนอยู่เนี่ย
นี่ไงเขาเขียนอยู่ว่าศาลเจ้าพ่อหลักเมือง เดี๋ยวไข่มุก
โอ้
แล้วทำไมศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทำไมลักษณะเป็นแบบนี้ทำไมเหมือนแบบเป็นของจีนกับของไทยผสมกันแบบนี้อ่ะ
ใช่ไม่เห็นเหมือนที่กรุงเทพเลยอะที่เวลาเราไหว้อะ
ไม่เหมือนเลยไม่เหมือนศาลหลักเมืองทั่วไป
ก็ที่เนี่ยมันไม่เหมือนที่อื่นไงหนูว่าไปถามถามคนนั้นก็ได้ ถามเขาดีกว่าเนาะ
ถามถามดีกว่า
เนาะ
ขอโทษนะครับถามถามข้อมูลเขาพี่พี่
ถามถามนี่มี
พี่
ไม่ใช่ข้อมูล
คนมาแล้ว
ถามหนู
เดี๋ยว
มีคนมาแล้ว
รู้หนูไม่บอกหรอก
ถ้าเกิดว่า ไข่มุกเดี๋ยวก็ไป search Google ไง
เออพี่ขาสวัสดี
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ มีเรื่องสงสัยนิดนึงนะครับ
พี่เกดมีเรื่องสงสัยค่ะ
สงสัยอะไรครับ
อายมีเรื่องสงสัยครับ
พี่เกด
ครับ
เออพี่ทั้งสองคน
มีเรื่องของ
อายมีเรื่อง
แหละมีเรื่องสงสัยค่ะ
อ่ะคือว่าที่นี่คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจริงๆเหรอคะ
<chuckles> ครับใช่เป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองครับ
คือผมสงสัยมากครับเพราะว่าปกติศาลหลักเมืองเนี่ยจะไม่เหมือนจะไม่ใช่แบบนี้อันนี้เหมือน
ใช่
เป็นไทยกับจีนผสมกัน
เหมือนศาลเจ้า
ก็คือว่าเรามีการบูรณะสามครั้งนะครับครั้งที่สามเนี่ยเราก็ได้ได้รับความอนุเคราะห์จากชาวจีนที่อยู่ในจังหวัดยโสธรร่วมบูรณะด้วย
อ
จึงออกืมาเป็นศิลปะจีนผสมศิลปะไทยอีสานของยโสธรเราครับ
ม
อ๋
อ๋อ
อ๋อเรารู้แล้ว
หนูเห็นว่าเพิ่งสร้างใหม่เมื่อแบบสามสิบปีที่แล้ว
อ
ครับ
ด้วยใช่ไหมโอ้
เป็นช่วงที่ชาวจีนเข้ามาอยู่ที่นี่นานแล้วแหละ
อ๋อเมื่อก่อนคนจีนมาอยู่ที่ยโสธรเหรอครับ
ครับอยู่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามครับอพ
โ
อ๋
ยพมาค้าขายที่นี่
ห
อถึงว่าสาวๆแบบนี้
ครับก็มี
ใช่ไหม
หน้าตาหมวยๆน่ารักน่ารัก
นะ
ใช่ไหม
เดินผ่านไปสองสามคน
<chuckles> ครับ
เอ้ยแต่เราว่ามันดีนะเหมือนแบบในชุมชนอย่างเงี้ยมีเหมือนแบบหลายๆเชื้อชาติหลาย
แหม
ครับ
ศาสนาหลายวัฒนธรรมแต่ว่าก็มารวมใจกันเพื่อเหมือนแบบเป็นแบบ
จริงจริงจริง ใช่ใช่
ครับที่ศรัทธา
เป็นศูนย์รวมกัน
เป็น
กราบไหว
ผสมผสานแบบ
อะไรเงี้ย
้
นี้มากครับ
อืม
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
นะค
ขอบคุณครับ
ครับ
ะ
ะ แล้วใช่ไหม
ไงล่ะ
ที่นี่ไม่ได้แค่มีแค่สองประเทศนะที่ผสมผสานกันมีถึงสามประเทศด้วยกันนะคะ
ฉัน
ก็มีไทยมีจีนแล้วมีอะไรอีก
มีบากร็อก
ไปหาหนูว่าญี่ปุ่นแน่ๆเพราะว่าแบบใกล้เคียงกัน
หาให้เจอเลย
นี่ไง อันนี้เป็นมังกรเห็นไหม
นี่อันนี้แบบจีนอ่ะแล้วก็มีแบบไทยอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะพี่เห็นสองแบบแล้ววัฒนธรรมจีนกับไทยแล้วไหนอีกประเทศหนึ่งอ่ะ
ไม่บอก
ต้องหาเองใช่ไหม
ใช่
ญี่ปุ่นหรือเปล่านะ
ไม่น่าใช่
ปากีสถาน
ไม่ใช่
อินโดนีเซีย
ไม่ใช่
จีน
จีนก็บอกไปแล้วไงคะคุณยอมอ่ะหนูยอม
ไม่พี่ยังไม่ยอมพี่รู้แล้วพื้นที่เรายืนอยู่ก้อนหินหรือว่าปูนน่ะ import มาจากอเมริกาอเมริกา
ใช่ไหม
ผิดค่ะ
เดี๋ยวคุณ หูหินกับปูนมันไม่เกี่ยวและอีกอย่างถึงจะเกี่ยวนะก็ไม่ต้องรอถึงอเมริกาแม้ไทยก็มีคุณสระบุรีเลี้ยวขวา
แมันหลุดไปเลย
อ่าพี่ยอมก็ได้อะไร
ยอมยัง นี่ข้างบนหลังคาค่ะมีพระธาตุแบบเราประดิษฐานอยู่
พระธาตุแบบลาว
ใช่ค่ะ
บนหลังคางั้นก็ต้องมองจากข้างนอกมาถึงจะเห็นถูกไหม
ใช่
โอ้โหไข่มุกแล้วก็ปล่อยให้พี่หาอยู่ตั้งนานแล้วจะเจอไหมเนี่ย
เอ้า ก็พี่บอกไม่ให้หนูบอกอ่ะหนูใส่ยืนเงยหน้าตั้งเยอะ
ใจเย็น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 ไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องเถียงกันไหนๆก็มาถึงแล้วมาไหว้จะได้เป็นสิริมงคลโอเค
ไหว้ก่อนแล้วค่อยไปดูก็ได้
โอเคค่ะชิคแลต
จุดธูปจุดเทียนเวียนวนจะหนู
ทำจิตใจให้สงบก่อน
ทำไมที่นี่เขามี เสาตั้งสามเสาอะคะ
เออนั่นสิกำลังจะถามเหมือนกัน
ก็จริงๆแล้วเสากลางอ่ะก็คือเสานี้ก็คือศาลหลักเมืองค่ะแต่ว่า
อ่าฮะ
สองเสาเนี้ยอันนึงเป็นเสาผีพระระงุมกับอันนึงเป็นเสาผีพระระงำพระระงุมพระระงำผีที่เขาคอยปกปักรักษาที่นี่ค่ะ
เหรอ เป็นผีแบบไหนอ่ะ
พี่แบบนี้ไงพี่แบบนี้ไงพี่แบบนี้ไง
ไอพี่เก๋ตกใจ อย่าเล่นแบบนี้
ขออภัย ขวัญอ่อนจังเลยขวัญอ่อนจังเลย
อื ม
ผีแบบไหนนะ
ตามพงศาวดารเขาเล่าว่าทุกคนที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานที่นี่เนี่ย
อ่าฮะ
ได้ไปตัดต้นไม้ใหญ่แล้วก็ไปเจอปาฏิหาริย์ของผีพระระงุมของพระระงำเนี่ยค่ะเขาแสดงฤทธิ์ให้ดูแล้วเขาตัดต้นไม้ใหญ่อะทำมาเป็นเสาสองเสานี้แล้วก็เชิญวิญญาณมา
อือฮึ ครับ อ๋อ
เพื่อมาปกปักรักษากลายเป็นเสาผีพระระงุมพระระงำ
อ๋อ เสียงท้องใครร้อง
อืม no ไม่ใช่ของหนูแน่นอนของพี่ปะเนี่ย
ไม่ใช่พี่แน่นอน ไข่มุก
นี่ว่าว่าหนูไปกินข้าวหน่อย
ไอเด็กคนนี้นี่มันกินเก่งมากเลยนะเนี่ย
นี่พี่ไม่เข้าใจเมื่อกี้ตอนแรกพี่คิดว่าเสียงตดด้วยซ้ำ เวลาหนูหิวแล้วโมโหทำให้พี่นึกถึงกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่
เหมือน
แต่ว่าหนูไม่ได้ฆ่าแม่นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหนูโวยวายอย่างเงี้ยแหละก็โชคโฮกห้า
หนูเนี่ยหนูวายๆอย่างเงี้ย
หนูจะฆ่าพี่แก
ถึง เออ
Journey The Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota.